ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ มานำเสนอพี่น้องเฮาครับ เมนูปีใหม่ครับ นี่กำลังยอดฮิตเลยพี่น้องเลย ใส่พันหัวจิงไข่ครับนี่โอ้ย
ใส่พันตะไคร้ค่ะพี่น้อง
หรือว่าใส่พันตะไคร่พี่น้องมึง
ใส่อ่อนเด้อค่ะพี่น้อง
ใส่อ่อนได้มาอยู่10กว่าอันนี่แหละพี่น้องเลยพอดำเป็นผู้พันเองมักเองครับย่างเตาถ่านอ่อนๆครับพอดีต่างพิงไฟเนาะเพิ่นว่าเนาะ
สิกินเบิดบ่ รอบนี้นะ พิงไฟพี่น้องมุกดาหารหนาวแห้งเด้อค่ะพี่น้อง
ลมหนาว
อู้พอดำตัวนี้นะ
แซ่บๆจวดๆกำลังแฮมนี่ครับ
อ้วนแห้งอ่ะอ้วนแห้งเลย
อันนี้พอดำเฮ็ดซุกซะก่อนจะมามักย่างพี่น้องเอ้ยมันจะหอม
นี่พี่น้องน้ำจิ้มมาเป็นโคกเลย
น้ำจิ้มมาเป็นโคกบ่มีแนวใส่เลยพี่น้อง
นี่
สูตรฝีมือพอดำครับแซ่บแน่นอน
ระเบ้อบ่กินแหน่มื้อนี้พี่น้อง
ตำเอง
โอ้ยสิตั้งมาใส่น้อน้ำจิ้มเฮานี่เนาะอ่ะถือเอาก็ได้พี่น้อง
แม่นกถือเอารถครับ
เอาพอดำกินก่อนเลย
มา โอ้เฮ็ดได้สิกิน
ให้พอดำลองก่อน
เอาตัวใดดีเนาะนี่แหละพอดำโอ้ยด
จุ่มพี่นะ เอาตัวนั้นแล้วพอดำนะเอาใหญ่ๆนั้น เอาจุ่มพี่น้องจุ่ม
ี
กันเอาแต่ต้นน้อย
โอ้
จุ่มไปเลย
หอยน้อย
อุ้ยคุณนะคุณนะ
แซ่บๆครับ
คุณนะพี่น้องเบอร์ใส่ได้
เอาไม้ออกก้อนพี่น้องเลยพอดำเสียบไม้ไว้
เบอร์ตัวนี้เนาะนี่เด้อค่ะพี่น้องของเราเบอร์ จุ่มพี่น้องจุ่มเอาเบอร์สิกินเดี๋ยวเบอร์คือจุ่มแห้งแถวนี้ จุ่มอยู่บ่
จะมาอยากไปหัวเห็นแล้ว
หอม
เอา
กันมันมีอันตื้อ เหลือกันกับจีตื่นนี่
เบอร์จะโอ้ใหม่ที่แทงตากัน
เออ
มันหอมหมดจริงไข่ได้ไหมนกเอ้ยแม่นกบ่ได้กินนะครับ
เอาพอดำถือโคกก็ค่ะ
แน่เป็นได้บาท
เอาไป ลูกก็อยากกินพ่อลูกเถอะเนาะจะเอาลูกก่อน่
นี
ปล่อยลูก จึบ ออกหมุนหรอนี่พี่น้อง
ใช่ปะ
อืม
เป็นน้ำจิ้มดิ
เอาคนละครึ่งลูก
หอม
พอเนี่ย
แซ่บครับ
เอ้าไข่แตกพี่น้อง หนาวหนาว
ระเบ้อคือโหดใช่ปะ หอมปะ
หอมกระไข่
มันมาแบบหอมตะไคร้เบิ่งลองดู
มีความหนุ่มๆพี่น้อง
ถอดออกจากอันนั้นแล้วครับ
มา
รสชาติเนี่ย
ถืออีกหน่อย
ปรุงให้น้ำกันเลยครับนี่
เบอร์จิ้มปะ
มากินไส้ครับ
เบอร์จิ้มปะ น้ำจิ้มแห้งแล้วมันเผ็ด
พิงไฟพร้อม
เว้าแน่ส่วนพี่ส่วนน้องแน่เบอร์
<laughs> ขั้นเพิ่นพอกองแสบเพิ่นสิบ่ค่อยเอิ้นพี่น้องนะครับ เมนูปีใหม่ครับพี่น้อง
หัวจิ้งไข่คือคุณกินเลย
บอกไว้ก่อนนะครับไส้อ่อนบ่ขมบ่เหนียวครับ
สุดยอดพี่น้อง
ปกติแม่นกเพิ่นจะเอาไปใส่เคียงซับๆๆให้มันออกมาพร้อมหัวจิงไข่นะ โอ้ผักเขานะ
ผักก็มีพี่น้อง
พอดำว่าอยู่ว่าคือจังลางมาอยู่พี่น้อง
เบอร์อยู่ไส
ผักหยังเบอะ
มะกอกคือกันบ่
ไว้ให้ละ นี่พี่น้องผักเฮาก็มี
<laughs>
เอ้า
มาเป็นกับ
เบอร์อีกบ่
อืม
เอาตัวหน่อยนะเบอร์ นี่พี่น้อง อ๋อ ตกใจนึกว่าผักบิว จิ้มพี่น้องจิ้มจิ้มพี่น้องจิ้มนี่ เขากินโอ้ จับให้มันถือเด้อพอดำ
แนวตัดกับบ่มีครับ
เอาเห็นแล้วเนี่ยตัดมาแล้วเบิ่ง ออกแล้ว พอดำเอาไปตัดอันนี้พี่น้อง ลมพัด
พัดหน่อย
ลมพัดตึงพี่น้อง
เลือกเบิ่งไหมมันแฮม่ๆเนาะ
นี แม่นกได้แน่ไหมแล้วนี่
นี่แหละ
นี
อดจะว่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ เอาคือเสียบให้เถอะเบื่อ
คือเบิ่งว่าแซ่บบ่แซ่บจนระเบ้อบ่ปากบ่ตีง เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาแบบแฮมๆครับฮ้อนๆนะครับนี่
ลมกับพัดพัดพี่น้อง คกเนาะ
เอ้าคนว่าจิบ
ทางคกแม่นก
จิ้มเบอร์จิ้ม
ซีฟู้ดรสเด็ดครับ
โอ้มันฮดระเบ้อ
อืม
หอมทั้งใส่หอมทั้งตะไคร้ จิ้มจิ้มผักเชื่อทุเรศพี่น้อง
อืม
มาแซ่บด้วยพี่น้องเลย เอิ้นพี่น้องแหน่
ให้จักโลกกระเบอะ
เอิ้นน้อยนึงก็ยังดีแล้วเอิ้นพี่น้องเนี่ย
กราบลานโล
ลาโล
เอาบ่เอา
เนาะ
ตัดแม่นกตัด
ให้เบื่อพยายามซื้อครก
เบิ่ง เต็มโคกอันเนี้ยเจียวเฮา
เอาตัวหน่อยเนาะ
แม่นตัวน้อยก็ได้นี่แหละพอดี นี่ เพิ่นอยากกินน้ำครับบ่ว่ากัน
ใครแต่บ่ตกดิน
คักแล้วพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาใหม่พี่น้อง
สูตรพันธุ์ยังไง นี่น้องพี่น้องตัดออกมาแล้วก็สิเป็นนี่เลยห่อกันคักขึ้นอย่างนี้เลยครับ จิ้มแจ่วลงไป
ตัดแล้วแห้งแสบด้วยพอดำ
มัน
เห็นไหม นี่
บ่มีคิวแนวอื่นได้ครับหอมหัวจิงไข่อย่างเดียว
โอ้ย แห้งตัดแห้งแสบเบ้อ
เอาก่อนเอาก่อน
เพราะว่า พี่น้องสามารถเฮ็ดกินเองได้เลยครับ พอดำก็ทำให้เพียบนี่ไว้ แล้วก็พันพันพันนี่คือครับ
จาก
แล้วครับมักยางคือข้าวยางธรรมดา กินกันหลายคนครับปีใหม่แซ่บ
ปีใหม่ปีใหม่เดี๋ยวบ่
แม่นอันนี้เอามากินก่อนนะครับ โต้ลมหนาวทางมุกดาหารครับ ระวัง <laughs> ระวังมันดองอีก
อืม
หอมหัวยังไข่เหรอ
เบิ่งหัวลิงไข่มันกระยุบด้วยครับมันหมาดๆมันหอนเนาะครับ พริกพริกพริกไม่นกพริก เบิ่ง ตุยแก้วให้พี่น้องเบิ่งครับ แสบน้ำเด้เพิ่นว่า <laughs> ของแสบอยู่กับผู้มัก
หลอดเลยพี่น้อง
อ่า
คกอันเดียวพี่น้องซื้อไปซื้อมา ส่งคือ
เปลี่ยนกันจิ้ม
คือเขาเลยอ่ะ
จิบเขาเอามากก็บอกกันบัดนี้
เอามาทุกอย่าง
ข้าวเหนียวไม่ไหม้ครับ ขาวหอม
หิวแห้งพี่น้อง ระเบ้อหิวแห้ง
อืม
เอาอีกบ่เบ้อ
อ่า
หอมแห้งอะไรน่ะพี่น้อง
มันแสบน้ำจิ้มคน
อ้วนๆแล้ว จิ้มจิ้ม
เมื่อบ่
เอาอีกเบ้อบ่
จัดปันระเบิดในนก นั่นละเครื่อง ทางนี้ใส่เปรี้ยวใช่
เขาตำเอาเลย
จิ้มลงไปครับซีฟู้ดตำเองครับ เผ็ดเผ็ดจุดจวด
อืม
ฮะ
เรามีไผ่หกกลางทงพี่น้อง
แล้วก็บยานไผ่มากินน้ำ <laughs> เอา
จิ้ม
ตัดระเบิด
จิ้มจิ้มวะ
ตัดดีบ่
ครับ เอ็ม
นี่พอดำเอาเลยใส่นะ
เห็นบ่ เอาเบอร์เด้ มาทำอิ่มแล้วได้
หกมา
ใส่อ่อนครับ
พี่น้อง
แซ่บมานี่
พี่น้อง
เอาฝากพี่ตอนน้องเขาครับผู้ใดอยากผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดกินครับแซ่บอยู่ได้พอดำว่ามันหอมครับ
เอาเบ้อ
อันนี้แบบซูชิมันครับ
อืม
แซ่บตัวได้ขึ้นสวัสดิ์นี่ครับระเบ้อว่า <laughs> ฟินกันนะ
ครับ เอาอีกบ่ อีกบ่
คุณสวรรค์
อืม
แต่แพง
เป็นอะไรแสบเพื่อจะขึ้นสวรรค์น่ะ
อันนี้
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
อันนี้มัน
ลองเบิ่ง ส่วนมันที่ว่าเฮาบ่ได้พันนะครับ เอา แซ่บๆมื้อนี้ครับฝากพี่น้องยกโปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ
เบิ้ลหลายใหม่แห้งพี่น้อง
ใส่พันหัวจิงไข่หรือว่าพี่น้องทางภาคกลางเพิ่นเอิ้นว่า ไส้พันตะไคร้ครับ หน้าตาพี่น้องว่าเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง
อ่ะเบิ้
เอามาย่าง
จำแจ่ว
ก็ใส่ว่าพิงไฟพร้อมครับ ทางบ้านพ่อดำก็ร่มหนาวแห้ง พี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์มาเนาะต่างจังหวัด
เบิ่งจากทรงผมแล้วพี่น้อง
แม่น เพิ่นอยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้เพิ่นก็คอมเมนต์มาหนาวคือกันเพิ่นว่าโอ้ทำมื้อนี้แห้งลมครับมื้อนี้เอ้าเลยจัดเมนูผิงไฟให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนำครับมื้อนี้แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดสูตรมักให้เบิ่งเนาะครับเนาะมักนี่ก็คือไผมักก็ได้ครับมักจางมักเข้มก็ปรุงเอาพี่น้องเอ้ยนี่เฮ็ดเองนะครับมื้อนี้
ไก่เฮีย
เดี๋ยวสิจัดอีกอยู่พี่น้องเอ้ยแซ่บครับปีใหม่พอกันไหมครับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ